สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพศนัสวัสดิ์นะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการใส่ โอ จี Tube ค่ะ ซึ่งการใส่ โอ จี Tube นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อการเอ่อเอาไว้สำหรับให้นมนะคะ หรือว่าให้อาหารสำหรับเด็กทารกนะคะ หรืออาจจะเป็นการระบายลมหรือว่าสิ่งข้างคายที่อยู่ภายในช่องท้องค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีถุงมือ sterile ค่ะ เอาไว้สอดใส่นะคะ แล้วก็สายนะคะ ซึ่งในแต่ละสายนะคะก็จะมีความแตกต่างกัน ถ้าเกิดเด็กนะคะทารกที่อายุน้อยกว่าเอ้ยน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์นะคะ สายนะคะจะอยู่ที่ ห้าถึงหก ค่ะ เด็กทารกนะคะจะอยู่ที่ หกถึงแปด ค่ะ เด็กโตนะคะจะอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ในเด็กทารกที่น้ำหนักตัวน้อยนะคะ จะนิยมใช้สายอยู่ที่เอ่อหกค่ะ แล้วก็เด็กทารกปกตินะคะ จะนิยมใช้สายอยู่ที่ แปด ค่ะ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็จะมี syringe ค่ะ แล้วก็ เอ่อเป็นที่ปิดสาย หลังจากนั้นนะคะก็จะมี สำลีนะคะ ชุบน้ำต้มสุกค่ะ เอาไว้เช็ดปลายสายค่ะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะคะสำหรับล้างมือ อันนี้เป็นถ้วยใส่นมนะคะ แล้วก็เป็น transfer forceps ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาจัด position ให้กับเด็กค่ะ โดยเรานะคะจะต้องจัดท่าของทารกนะคะ เพื่อไม่ให้ทารกนะคะดิ้นค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะต้องเอ่อเช็ค ดูเสื้อผ้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะเหมาะสำหรับการวัดสายค่ะ น้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ เราก็จะมาใส่ถุงมือ sterile นะคะ โดยการใส่ถุงมือ sterile นะคะ จะใส่เพียงข้างที่ถนัดเท่านั้นค่ะ ค่ะ ใส่ถุงมือ sterile แล้วนะคะ เราก็จะต้องเอ่อเตรียมสายนะคะ โดยเรานะคะจะต้องระวังสายนะคะ ไม่เอ่อไม่ให้เกิดการ contaminate ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาวัดตำแหน่งของสายนะคะ โดยเราจะวัดนะคะจาก ปลายจมูกนะคะ มาที่ บริเวณติ่งหูนะคะ แล้วก็วัดจากปลายจมูกนะคะ มาที่ระหว่าง xiphoid กับสะดือค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องทำการใส่สายนะคะ โดยใช้เทคนิคนะคะ นุ่มนวลแต่รวดเร็วนะคะ ดูไหมคะ ค่ะ เมื่อเราเห็นตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็จะเอ่อทำการ ยึดสายค่ะ ก่อนที่เราจะทำการยึดติดสายนะคะ เราก็ต้องทดสอบตำแหน่งของสายนะคะ ว่าตำแหน่งของสายนะคะ อยู่ในกระเพาะอาหารหรือเปล่านะคะ โดยการดูดเช็ค content ค่ะ เราก็จะดูดขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะ สมมติว่าเป็นเอ่อ no content นะคะ เมื่อ no content นะคะ เราก็จะปิดค่ะ แล้วเราก็จะทำการยึดติดสายค่ะ การติดสายนะคะ เราก็ต้องติดให้มั่นคงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เลื่อนหลุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องจัดท่าเด็กให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เมื่อเราตรวจสอบตำแหน่งของสายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการฟีดนม ให้กับเด็กค่ะ มันมันดูดอย่างนี้ว่ามัน ดูดอย่างนี้หรอ โดยการให้นมนะคะ ออเดอร์นะคะ แพทย์สั่งนะคะ อยู่ที่ สิบ ซีซีค่ะ ก่อนที่จะเอ่อเปิดจุกนะคะ เราต้องทำการพับสายนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ ค่ะ เมื่อเราเอ่อจะให้นมนะคะ เราต้องลดตำแหน่งของสายนะคะ ให้อยู่ต่ำนะคะ เพื่อให้การไหลของนมช้าลงค่ะ ถ้าเกิดการไหลของนมเร็วนะคะ อาจจะทำให้เด็กนะคะสำลักได้ค่ะ เมื่อเราให้นมเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะให้น้ำตามได้ หนึ่งถึงสอง ซีซีค่ะ หลังจากที่เราเอ่อให้นมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาจัดท่าของทารกนะคะ ให้อยู่ในท่าศีรษะสูงค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเอ่ออุ้มเลอค่ะ โดยเรานะคะจะต้องยึดตัวเด็กนะคะเอ่อประคองไว้ที่บริเวณใบหน้าค่ะ แล้วก็ทำการลูบ ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงเรอนะคะ เราก็สามารถจัดท่านะคะ ให้กลับมานอนในท่าปกติได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กนะคะยังไม่มีอาการเรอออกมานะคะ เราก็จะทิ้งเอ่อให้เด็กนะคะ นอนในท่าศีรษะสูงนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรานะคะเอ่อให้นมทางสายยางแล้วนะคะเอ่อเราอาการที่ควรจะสังเกตนะคะ ก็คืออาการท้องอืดนะคะ หรือว่าเอ่อมีอาการอาเจียนค่ะ ถ้าเกิดท้องอืดมากๆนะคะ อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ เราต้องสังเกตที่สะดือนะคะ ว่ามีท้องอืดสะดือแดงหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ